อ่ะ
อาจารย์นี่ดูมันเลขมันตัวนี้ออกไหมครับ
บนล่างในการบอ
อ่ะ
นี่
โลนี่
อ่านี่อ่ะแต่หากินคนเสีย
อ่า
อ่าเงินเงินเงินรถนั้นน่ะ
ไหน ครับ
เออ นะ
ครับ
เอาสองตัวอย่างนี้บ้างแล้วสองตัวอย่างนี้บ้าง นี่หาเสียอ่านี่หาเสียศูนย์สามเก้าศูนย์สามไอ้สัญญาจะไปเกิดมาจะพันหมื่นพันแสนพันโกดจงมา
อืม
ศูนย์สามเก้า
อะไรนะอาจารย์
จนกว่าจะมันจะจงมาศูนย์สามเก้าไอ้จงมาจะจงมาศูนย์สามเก้าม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 าศูนย์สามเก้า
อ่า อะไรอะครับอาจารย์
อาจารย์ว่าอะไรนะ
ศูนย์สามเก้าลูกเอ้ย
ศูนย์สามเก้า
เด่นศูนย์สามเก้า
ครับอาจารย์
อ่า
อ่า
เจ็ดศูนย์ล่างหรือศูนย์เจ็ดล่างนะ แต่เอาบนด้วยนะ
ครับศูนย์สามเก้านะอาจารย์
เอาเอาบนเอาล่าง
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เอเวทนาจะคนนางตุสัจกังสิรวีกระดาษจะปังกุกิไอ้โนสพันหมื่นพันแสนเป็นล้านสายขวากำมัน
กำ
เออทำโอเคเอวตมาเสเจ้าสังสกุลมีฮะตสงพันหมื่นพันแสนพันล้านโมโหเรบัวเหสลังโมโหโสกุกวัดกระปุงสิตังสิโนทำอืมตรงมาปีกำลังจิตตกเงินจะสปีเอกังยี่สิมิงหัวกันนหัวเขียเนี่ยสสปิอะไรวิสเมนพันหมื่นพันแสนพันล้านจนปุบมันปวดมาจะทำใส่ถุงเลยเออ
อ๋อ
เออใส่กางเกงใส่กระเป๋าเออเออ
อ๋อสิบล้านสิบล้านสิบล้าน
แสนล้านโกดล้าน
แสนล้านโกดล้านอืม
เออเออ
กระเป๋าคือรอ
เออ มามารถคันเดียวบ่
สาธุ สาธุ ขับมาคันเดียว
เออไปไปเป่าอะไรด้วยนี่นะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ
อ่ะอ่ะมา
อาจารย์กำลัง
อันนั้น
จะมาทำพิธีให้รถ
แล้ว แล้วแล้วแล้วแฟนอายุเท่าไหร่
โอ้เลขรถนี่สวยนะ
นะครับ
แฟนแฟนอายุเท่าไหร่สี่สิบแปดสี่สิบแปดอ่ะ
เลขรถก็สวยนะ อาจารย์
เออ เอาก็นี่นี่นี่ที่ให้ไปเมื่อกี้แหละตัวนี้ตัวนี้แหละ
สามเก้า
เออนี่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 โอ้นะ
เออ ครับ
เออการนี่หัววางศาสนาสีตรงที่หาเลยนะไอ้สัตมีกันนี่ไอ้สัตที่สุดเอโกสิแม่ย่านางรถมณีใส
มณีใส
มณีใสชื่อมณีใส
เออ แม่แม่ย่านางชื่อ แม่ย่านางธิดามณีใส
โอ้ธิดามณีใส
นะช่วยช่วยเตือนกันเด้อ
ครับ ครับ
จ้ะ
ไปไหนก็น้ำหวาน น้ำเขียวน้ำแดงหรือน้ำเหลืองก็ได้
โอ
ครับ
เออแล้วก็ดอกไม้ดาวเรืองคู่หนึ่งบอกเขาทูบเก้าดอก
้
เวลาจะเดินทางไกลนะ
จ้ะ
เออบอกแล้วก็เปิดประตูให้เขาเสวยสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาออกแล้วก็ขับไป แม่ยานางรถธิดามณีใสนะ
มณีใส
ครับ
เออธิดาสวย เป็นคนสวยมาก รถไกลรถนี้เหรอ
อ๋อ ครับผม
มีหน้าเราเขาว่าชอบคนนี้อยู่ในความซื่อสัตย์อยู่ในคุณศีลคุณธรรม
โอ้
ครับ
เออคุ้มคุ้มครองตลอด
ครับ
เขาว่า
เลขเลข
อยากได้ไม่รู้เรื่องเอานี่เอาไปเลย
ครับ
จ้ะ
อ๋อ เลขตัวนี้เลยไหม
เอาไปเลยใช่ไหม
อ่าเนี่ยฮะอีกซึ่ง
ทุกหน่วยโอดออกเนี่ยตกแล้วตกออก
เออทุกคนหน่วย ตกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วไง
เออ
เนี่ยสุรกีอ่ะเขียนว่ายังไงนี่
จ้ะ
เออ
อ่า
เด่น
นะ
เด่น
ศูนย์
อ๋อ
สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
อ๋อ นะฮะสวัสดีสมีแก
ศูนย์สามเก้า อืม
นั่งนอนเป็นเป็นคุ้มครองสารนังกัจฉามิภควาพุทธังสารนังกัจฉามิภควาธัมมังสารนังกัจฉามิภควาสังฆังอิติสารนังภควาติอะอะอิอิอุอะอะนะนะปัดนะนะอัดทังอัดโทสุตังอัดนะอัดนะนะปัดทังอัดโทสุตังอัดนะอินะอัดนะสุโลปัดทังอัดโลสุตังอัดที่สารนังขัดวามิที่กรองด้วยพุทโธสารนังขัดวามิที่กรองด้วยธัมโมสารนังขัดวามิที่กรองด้วยสังโฆ พุทธิสรนังภควาอะ
อาจารย์นี่ดูมันเลขมันตัวนี้ออกไหมครับ
บนล่างอาจารย์บอ
อ่ะ
นี่
โลนี่
อ่านี่แต่หากินคนเสีย
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนรถนั้นน่ะ
ไหน ครับ
เออ เอ๊ะได้ได้ผู้หายไม่ถึงนี่เชิญตรงนี้
ตัวนี้เลย
แต่อ่าอ่าแต่เราก็เอาอย่างนี้บ้างนะ
ครับ
เอออย่างนี้บ้างนะ นะ
ครับ
เอาสองตัวอย่างนี้บ้างแล้วสองตัวอย่างนี้บ้าง
ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วยใช่ไหมอาจารย์
เออและและไอ้ท่านี้ก็เราเขียนไปแล้วไง
ครับ
นี่นี่เราเอาตัวนี้บ้าง กลับไปกลับมา แล้วก็เอาตัวนี้บ้างกลับไปกลับมา
อ๋อ
แต่ก็หันว่องช่วยนี่
อ๋อ
ไหนอาจารย์ไหนอาจารย์
เออ ฮะ นี่หาเสีย
โอ้
อ่านี่หาเสียศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
อ่า
อะไรนะอาจารย์
มัน อะ
ศูนย์สามเก้า
อ่า
ศูนย์
เพราะว่าเขาจะไม่มาอย่างนี้คน
โอ้เขาจะให้กลับ
คนจะถูกเยอะ
อืม
เออเขาจะเอาตัวนี้อยู่หน้า
ครับ
เหมือนเหมือนรถเราอ่ะ
ครับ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 
เออ เออเหมือนรถเรา
เขาจะให้กลับไปกลับมา
ขณะอาจารย์บอกว่านี่สามตัวข้างหน้ายังยังหลงเอาเลย
ลงเลย
เลยโอ้
เออเอออันนี้เอาเลย
ครับ
เอาให้เจ้า อย่าลืมคู่ขา
ลูกค้าจ้ะ
ที่เป็นแม่มณีแก้วใช่ไหมมณีใส
แก้วมณีใส
มันนิสัย
อ่า แม่มณีใสจำไว้
แม่มันนิสัย
ครับ
ธิดาแม่มณีใส
พี่ดาแม่มันนิสัยแม่ย่านาง
เออเออ แม่ยานาง เป็นชื่อว่าแม่ยานางมณีใสนะ
อ๋อ จ้ะ
มีไว้ในโทรศัพท์เลยจ้ะนี่
มีอะไรบ้างนะอาจารย์เวลาไปก็น้ำแดง
น้ำแดงก็ได้ น้ำเขียวก็ได้บางเวลา
อืม
ครับ
น้ำเดืองก็ได้เลยดาวเรืองอย่าลืมแล้วก็เขาเรียกว่าเออพวงมาลัยดอกมะลิสดนะ
พวงมาลัยเนาะ
อืม
อืมดอกมะลิสดมามามาไว้ในพวงมาลัยนะ
ครับ
อ่าอ่าอ่านะเขาจะไม่ไอ้เต้เต้แค่ตัวเป็นไปอืมเออฮะเสียงตัวนี่เสียงตัวอะไรไปก็ซื้อเขียวทำไม
ตอนนี้ประตูประตูเปิดไม่ได้ครับ
เสียงด้วย
ประตูเปิดไม่ได้
ครับ
เปิดได้ทันอยู่มัน
อ๋อ
ไม่รู้อยู่ดีๆก็ล็อกไปเลยครับ
ก็ยืดบอก
ล็อกเปิดออกไม่ได้
ครับ
เอ้ตอนมาเปิดได้เหรอ
ได้ครับ
เราเปิดเข้าไป
แล้วตอนนี้เป็นอะไร
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆล็อกเองเมื่อกี้ครับคลิกเลย
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็เปิดไม่ได้แล้ว
อะ
ครับ
อืม
อ่ะ
ไปสุด
ตอนนี้ประตูเปิดไม่ได้
แต่ก็มันสิ
ประตูเปิดไม่ได้แสดงว่า
ล็อกแล้วเลขล็อกแล้ว
เลขล็อกไว้บ่เจอเลขล็อกบ่
เอ้า ประตูทำไมเปิดไม่ได้นี่เลขล็อกแล้ว
คือเลขนี้จะออก
ไหนน้อยดูดิ
ต้อง
អង្គុយធ្វើជំនាជាបើ ចិត្តតាម ទៅ
เอาหมุนก็ไม่ได้ เอา
เราสิตี
เอา
ไปไกลไกลสโลวีเองจริงๆ
แม่ยานางโอ
เอา เอาได้แล้ว
้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมต้องเสก ต้องเสกให้ออก ต้องเสกประตูให้ออกได้
ขลังยังไงขลัง
ให้ขลัง
ขลังไหม
เออที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ย่อย
สาธุ โอ้
เออ
ตรงนี้
เออ
เออพอดีเขามาเจอแม่ยานางมณีใส
บ่โอ้ทางที่ก็
อ๋อแม่ยานาง
โอ
โอ้
มณีใส
้
ใช่ไหมมณีใสใช่ไหม
ครับครับ
มันนิสัย
เออเออแม่ยานางมณีใสก็เลยว่า อยาก อยากอยากหยอกเย้าหน่อยหนึ่ง
อยากหยอกเล่นอยากหยอก
เขาหยอกเขาหยอกเล่น
เออเอออยาก
เล่นอยากล็อก
อ๋อ
หลอกเล่นพอดี
ตกใจเลยคิดว่าจะออกไม่ได้แล้ว
พอดีพูดว่าตัวนี้มาไง เขาเลยอยากหลอกเขาว่า
เออ
ตัวนี้
เออ
เขาล็อกให้อยู่
ล็อกเลย
ล็อกให้อยู่อ๋อล็อกเออเล็กล็อก
ล็อก ล็อกให้อยู่
อ๋อ ล็อก
อืม
เพื่อเราจะได้สาม
ให้อยู่ตัวนี้เลย
อ๋
ตัวเนี่ย
อ๋อ
อ
ถ้าได้จะถวายเท่าไหร่เอ่ย
อืม ให้แต่ออกตัวนี้เถอะ
ให้โตตัวนี้เถอะ
เออให้ออก
ไม่อยากพาไปถึงอุดรเลย
ถ้าได้ถ้าได้
เออ จะพาไปถึงอุดรเลยให้
จะถวายเท่า
คำชะโนดเลย
ออกตัวนี้
ไหร่เอ่ยเป็นสินปัจจัยถ้าได้เยอะถวายเท่าไหร่เอ่ย
เออ ญาติโยมให้ญาติโยมให้ญาติธรรม
เออ เออ
ถูกเท่าไหร่
เอววานจะมาได้
เออ ให้ญาติธรรมดูก่อน
สิทธิพุทธังกิจังมะ เงินทองไหลมานะชาลติ สิทธิธรรมังกิจังมะ เงินทองไหลมานะชาลติสิทธิสังกิจังมะ เงินทองไหลมานะชาลีติ
อืม
ชิมพลีมหาลาพังวันตมีศูนย์สามเก้ามาพันแสนล้านโกดนะอ่ะ
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้าส
เออเออ
สาธุสาธุ
าธุ
เออเออ
เดี๋ยวให้ FC ทุกคนถูก
สาธุ
เออเออเออ
ถูกนะครับเดี๋ยว
ก่อน
FC ถูกก็
ก็ช่วย
ให้ FC
นี่
กันเด้อ
ถูกเออให้
จ้ะ
ถ้าถ้าคนอื่นเขาได้บ้างแล้วก็ช่วยบอกเขาว่าโมทนาทำบุญด้วยกัน
FC ถูก อืม โมทนาทำบุญด้วยกัน
จ้ะ
อืมเผื่อเผื่องวดหน้าต่อไปเราจะได้ด้วยกันเออเขาคงจะให้มั้ง
สามตัวตรงๆ อืมสาธุ สาธุสาธุ
ทะเบียน
ก็
อืม
เดี๋ยวผมจะขับรถผมมาทะเบียนทะเบียนรถผมสี่สอง
ก็ นะนะเออเออ เออเดี๋ยววันหลังมาเด้อวันที่สิบห้า
อืม
จ้ะตรงกับอายุ
จ้ะ
วันที่สิบห้าเออใช่ไหม
ผมเลย
อืม
โอ้อายุสี่สิบสอง
สี่สิบห้า ครับ
เออเรามาวันที่สิบห้าเด้อ
อืม
จะเก่าขันให้ด้วย แล้วก็
ดีไหมคำคูณไหมอาจารย์คันนี้
อะ
แม่มณีใส
คำคูณมากเลยเขาว่า ไปไหนเคยเป็นอะไรไหม
ไม่เคยอ่ะ
ดูเลขล็อกรถล็อกปึ๊กเลย ออก
เขาล็อกว่า
นั่งน้อยออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้
อืม
รู้ว่าปูมาเขาก็บอกว่าโอ้นี่ตัวนี้งามปูทักตรงนู้นใช่ไหมเขาก็ล็อกประตูไปเลยใช่ไหมตัวนี้ล็อกไว้ให้เลย
อืม
บอกเลขไปเลย
เออ
ล็อกอืม
ไม่ไม่ใช่เลขล็อกไม่ออกนะคือล็อกไว้ให้เราเอาตัวนี้เลย
ครับ
อืม
เออ
ยังบอกว่าบอโลบนล่างเลย
บอรอบนล่าง อ๋อดูเลขนะครับ
เออ
นี่เลขเลขนี่
เออเออ เออ
สามเก้าศูนย์หก
เออ
แต่แต่ละ
แต่ว่าอาจารย์
ท่านในตัดเนี่ย
ท่านอาจารย์ตัดให้นี่
เออ
ตัดให้ตัวนี้เลย
จัดให้ตัวนี้เลยศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
เออ
ศูนย์สามเก้า
เออ
อืม ครับ
คือมันมันจะมาตัวนี้โดย
มันมันจะมาตัวนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
เออ
มันจะมาตัวนี้เลยศูนย์
โดยที่ไม่ให้ใครรู้ได้ว่า
สามเก้าเลย
เออมารถนั้นรถนี้อย่างนี้นะ
อืมศูนย์สามเก้าโอเคเลย
เออ เหมือนรถเราวันนั้นบอกว่าเอาตั้งหน้าเด้อสามตัวอย่างน้อยมา
วนไปวนมาเออ
ไม่เอาเลยลืมจะได้
ไม่
เราว่าถ้าเอาได้โต๊ดเลยนะ
ได้โต๊ดเลยครับอืม
เออ
โอเค
พอดีไม่ได้เขียนให้เลย
เลย เขียนให้เลย
อืม
มีหน้าเลยแม่ยางรถแม่ยางรถเขาอยากรู้ว่า
ครับ ตัวนี้ครับตัวเลข
ล็อกเลย ล็อกไว้เลย
เออเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ล็อก
ปึ๊ก
ก็ล็อกว่าเลขนี้ต้องมางวดนี้
อืม อ๋อ เลขนี้ต้องมางวดนี้
เลขล็อก
เออ
แน่นอน
ไม่เคยล็อกอย่างนี้นะ
ไม่เคยล็อกนะ
อืม
ไม่เคย
เออรถคันนั้นมาสามคันไมเห็นเป็นไร
รถไม่เคยล็อก ใช่มาคันนี้ล็อกเลย
ไม่ล็อกเลย
ไม่ล็อก
เจ้าของออกไม่ได้เลยผมออกไม่ได้เลย
เออลงไม่ได้เลย
ตกใจเลย
ตกใจ
อืม
พอปู่พูดเมื่อกี้เออแปะหม้อ
ครับ
อืม
เปิดเลย
อืม
เออ ผู้พูดว่าเออให้เปิดให้เธอรู้แล้ว
ครับ ครับ
อืม
มันก็แปลว่าก็เลยเปิดให้
ก็เปิดได้เลย
อืม
เออใครไปกับผมยังไม่ขี่รถไอ้สามแยกไอ้วัดศรีวิหารตลาด
ครับ
อืม
มีทางตายแค่นี้แหละ
อืม
หนูขี่ไม่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
อืม
เออไอ้รถหกล้อก็มาพึบ
อืม
ไอ้สี่ล้อก็ไม่ไปศรีสะเกษแวะมา
อืม
ปู่ก็เลยโยนมอเตอร์ไซค์พึบ
อืม
นอนขวางประปางสายญาติ
อืม
โอ้โห
ไม่รู้โดนได้ยังไง
อืม
เออโดนรถไปเลยนอนปะประปางสายญาติขวาง
ครับ
อืม
ไอ้ขาเหยียบหกไอ้ยันหกล้อ
อืม
ไอ้หัวยันสี่ล้อ
ครับ
พอดีมันลงมาไหว้พี่พี่พี่แสดงหนังไหม
อืม
ช่วยบอกผมหน่อย เราไม่ได้แสดงหนังเราไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืม
เราโยนรถเลยเราล้มอีกท่านั้นได้ยังไง
อืม
มันตั้งแต่ไหว้ขอให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
อืม
ให้ไม่ได้สอนไม่ได้ไม่รู้เรื่อง
ครับ
อืม
พอดีมันขับรถ เอ้าล็อกหมดเลยทั้งสองคัน
อืม
ไปไม่ได้ พอดีเราก็ไปลูบหัวน่ะ ไปเถอะ
อืม
มันกำลังขี่รถอยู่มันยังไม่ไขกุญแจเลยมันไปเนาะ
ครับ ครับ
เราก็ว่าไปเถอะไม่ได้เป็นอะไรแล้วปึ๊บไปเลย มันกลัวจอดไม่ได้จอดเหมือนเดิมแหละพี่เป็นลูกหกล้อไปเถอะไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไปเลยมันก็ตกใจโอ้ยอาจารย์ ผมจอดไม่ได้ไงจอดได้ไปถึงที่ก็จอดได้เหมือนเดิมลืมว่าโอ๊ย
อืม
ทำไม ผมขับทุกวันทำไมพูดไม่รู้เรื่องกับรถแต่ลุงทำไมไม่ได้ขับ
อืม
บอกว่าไปเถอะทำไมไป
ไว้
นี่เหมือนกัน
อืม
โอ้หลบเลยหลบเลยไปหอเจ๊เปิดให้เลย
ล็อกเลย อ่าอาจารย์
นะ
อืม
เป่าไปแล้วเนาะเลข
เออเป่าให้แล้ว
ไปในคมคำคูณเนาะ
เออ
ครับ อ่าลูกหลานไปในก็คำคูณเด้อ
นะ
ครับ
ถ้าสามตัวนี้มา
ครับ
ได้คนละเยอะ
ได้คนละเยอะ เดี๋ยวให้เดี๋ยว
โอ้โห
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวได้เท่าไหร่ก็ให้
FC
FC ส่ง
ซื้อเยอะ
เออเออ
ให้อาจารย์แหละ ครับ
ก็พวกเจ้ามาด้วยแล้วก็ส่งด้วย
ครับ ครับ
เออให้เพื่อให้คน
อืม
รู้ว่า
นี่นะเรียกตัวนี้นะ เรียกอาจารย์นะ
เออตัวนี้มา เออ
สามเออศูนย์เก้าศูนย์สามเก้า
ๆศูนย์สามเก้า ศูนย์สามเก้า
เออ
ศูนย์สามเก้าอืม
ศูนย์สามเก้าแม่ยานางรถเขาให้อย่างนี้
นี่แม่ย่านางรถคันนี้
แม่ยานางไม่อะไรจำได้ไหม
มณีใสบ่
เออ
แม่ย่านางมณีใส
มายานางมณีสินะ
แก้วมณีใส
แก้วมณีใสบ่
ครับ
เออแม่ยานางแก้วมณีใส
ศูนย์สามเก้าเด่น
อ่ะก็ดูสีเขาสิ มันเหมือนแก้วอ่ะอ่านะ
อืม อืม ครับครับ
อ๋อ
อ่า
ก่อนจะไปอาจารย์
อ่านั่งตั้งศาลเลยทีนี้อ่ะ
เจิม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 
เออไปห้อยเจียงตีเปียกว่าที่เจอหัวสมองจะอ่ะติดเครื่องหน่อยสิเออเออลูกควายแฮจีโยสนนังนังโตสติแกงให้มาโตไรสกวนหาจัดสติเยเองสริโยโตติกะโตพันหมื่นพันแสนพันโกดจงมา
อ่ะ อืม
ศูนย์สามเก้า
อะไรนะอาจารย์
จนกว่าจะไม่กะจงมาศูนย์สามเก้าไอ้จงมาจะจงมาศูนย์สามเก้าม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 าชชอ่ะ
อืม อ่ะไปเดี๋ยวไปเลยนะครับอาจารย์เอาครับ
เออเออเออไปเลยเออ เออ
ลาแล้วครับอาจารย์ครับโชคดีโชคดี
อาโชคดีอ่ะโชคดี
โชคดีโชคดี
เอ้ยเวลาไหนเวลานี่เหรอ
ก็อาจจะมาแต่เช้าอาจารย์
เวลา
ตอนเช้าเช้าๆครับ
เออตอนเช้าเด้อ
ครับผม
เออกินข้าวเสร็จมาก็ได้หรือจะซื้อกับข้าวมาฝากอาจารย์ก็ได้
ครับ
ได้ได้ได้
ครับครับ
เออมากินด้วยกันที่นี่ก็ได้
เที่ยงอาจจะมากินนี่
ครับผม
ฮะ
ครับ กินข้าวเที่ยงนี่ใช่ไหมครับ
เออเออ
กินข้าวเที่ยงนี่
มากินด้วยกันที่นี่เด้อเออเออ
ครับ
ผมครับ
นั่นแหละ
ครับ
น้ำน้ำหวานด้วย
ครับผม
เออ
ได้ได้
แล้วก็อย่าลืมน้ำโค้กให้อาจารย์หน่อยเด้อ
ครับผม
ครับ
โอ้ลืม
เออโค้กก็ได้เป๊ปซี่ก็ได้
ครับครับครับ
เออสามเก้า
ลืมลืมในใน
อะไรอะครับอาจารย์
อาจารย์มาเลยนะ
ศูนย์สามเก้าลูกเอ้ย
ศูนย์สามเก้า
เด่นศูนย์สามเก้า
ครับอาจารย์
อ่า
อ่า
เจ็ดศูนย์ล่างหรือศูนย์เจ็ดล่างนะ แต่เอาบนด้วยนะ
ครับศูนย์สามเก้านะอาจารย์
เอาเอาบนเอาล่างด้วยเลย
ครับผมสาธุสาธุ
เออเออเอออ่ะ
สาธุ
เออเออให้ได้
เฮง
ตามลุกแล้วแล้วแล้วรถลุกเอ้าลุกลุกลุก
ๆบ๊ายบายอาจารย์โชคดี
ไปเออไปไปไปโชคดี
ครับ
เออลุกลุกลุกเออรถจะไปเหยียบ
เออสาธุอาจารย์สาธุนาคน้อย
ครับ
อันเดี๋ยวผมคุยกับนาคน้อย
ครับสวัสดีครับ
เป็นไรเมื่อกี้รถเป็นไรถึงมัน เอ่อ มันเปิดไม่ออกเลยบ่
ครับ เปิดไม่ออกครับ อยู่ดีๆมันถอยมา
อยู่ดีๆถอยเลย
พอจะเปิดล็อกกลึกอ้าว
อืม
ผมก็เลย
ล็อกล็อกเลยบอก
ล็อกเลยครับ
รถล็อกเลย
ครับ
อืม
ก็เลยออกไม่ได้ แต่ก็เห็นอาจารย์
สวดอยู่
อยู่ข้างหน้า ก็เลยไม่ได้ไม่ได้กล้าเรียก
อ๋อ
ก็เลย รอให้เดินมาตรงนี้ก่อน
ปล่อยเลยตามเลยเลย
ครับ ออกไม่ได้พยายามดิ้นกระชากก็ออกไม่ได้
โอ้
พอดีปู่มาก็มา
ครับ มา
สวด
สวด
สวดแล้วก็เป่าให้ก็ออกกลักเลยครับเมื่อกี้
โอ้
โอ้ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลขรถก็คือเลขอาจารย์ให้ก็คือศูนย์สามเก้าเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ น่าแปลก ครับศูนย์ศูนย์สามเก้าครับ
ให้ FC ทุกท่านไปซื้อเอาเนาะ
ครับ
เผื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกัน
ใช่ครับผม
ครับ แล้วก็เลขรถ อ่า ข้างหน้าเมื่อกี้นี่เลข
สามเก้าศูนย์หก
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 ครับ
สามเก้าศูนย์หก
สามเก้าศูนย์หก
แต่ว่าอาจารย์ให้ให้ตัวเดียวเลย
อาจารย์ตัด ครับอาจารย์ตัดให้ครับ
ตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวเลยศูนย์
สามเก้า
สามเก้า
ครับ
ถ้าถูกยังไงก็อย่าลืมอาจารย์นะเนาะ
ใช่ครับครับ
ก็ไม่ลืมหรอกนะครับ ถ้าออกศูนย์สามเก้าจริงๆเนาะ
ครับ
FC ทุกท่านก็ลองเอาไปซื้อดู
ครับ
ไปเสี่ยงดู อ่ะ ครับผมอ่ะแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ